สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับคุณครูอ้อยนะคะ ในหน่วยวันแม่นะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้รายละเอียดของวันแม่กันค่ะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เด็กๆ ในส่วนของสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาตินะคะ เด็กๆ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ดอกมะลิ ดอกมะลิเนี่ยก็จะเป็นดังภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ดอกมะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม สีขาวบริสุทธิ์นะคะ ก็เปรียบเสมือนความรักของคุณแม่ของเรานะคะ ที่บริสุทธิ์ รักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ ดังนั้นดอกมะลิเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาตินะคะ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมนำดอกมะลินะคะ มาไหว้คุณแม่เพื่อแสดงถึงความรักที่เรามีต่อคุณแม่ของเรานะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆคะ นอกจากจะมีดอกไม้ของวันแม่คือดอกมะลินะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะคะ เป็นธงสีฟ้า เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ กลางของธงเนี่ยประทับด้วยสัญลักษณ์พระนามาภิไธยย่อสก กลางธงนะคะ ประดับสัญลักษณ์พระนามาภิไธยย่อสก ภายใต้มงกุฎนารี อักษรนามพระไทยพิธาย่อ พระ พระนามาภิไธยย่อสอเป็นสีฟ้าเข้มและกอไก่เป็นสีขาวนะคะ เด็กๆ เรามาทบทวนกันค่ะ เด็กๆ สัญลักษณ์ของวันแม่มีอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพและส่งให้คุณครูดูด้วยค่ะ อ่า อ่านอกจากวันคล้ายวันเกิดนะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพแล้วก็สัญลักษณ์นะคะ ในวันแม่แห่งชาติและเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้พระราชกรณียกิจนะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ พระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรนะคะ ก็คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ มูลนิธินี้นะคะ ก็ส่งเสริมเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของชาวบ้านนะคะ อย่างเช่น การทำเครื่องจักสาน การทอผ้าไหมนะคะ ทำเป็น มูลนิธิเลยเพื่อส่งเสริมให้รายได้ให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะคะ จากการประกอบอาชีพ เมื่อว่างจากการทำสวนทำไร่ทำนานะคะ ก็สามารถที่จะนำผลผลิตในชุมชนนะคะ มาทำเครื่องจักสานนะคะ เพื่อนำมาจำหน่ายเป็นของใช้ที่มีมูลค่านะคะ และยังเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยด้วยนะคะ ที่มีภูมิปัญญาในการทำเครื่องจักสานจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ต่อไปการทำผ้าไหมนะคะ การทอผ้าไหมเนี่ย ก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาติเช่นกันค่ะเด็กๆ เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีกินมีใช้แล้วก็นำภูมิปัญญาเนี่ยมาเผยแพร่นะคะ ให้มีประโยชน์ที่ดีที่สุดค่ะอ่า อ่าคำถามชวนคิดนะคะ ในภาพนี้มีเครื่องจักสานกี่ชนิดและมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง นะคะ สังเกตจากภาพมุมบนนะคะ ที่ตะกร้า ตะกร้าที่มีหูนะคะ ในภาคกลางอาจจะเรียกตะกร้า แต่ถ้าภาษาถิ่นของแต่ละภาคอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะอ่าเริ่มจากตะกร้านะคะ ภาพต่อไปเป็นกระติบนะคะ ภาพต่อไปเป็น กระบุง ภาพตรงกลางนะคะคือ ตะกร้า และภาพสุดท้ายคือภาพกระด้งนะคะ ทีนี้ในแต่ละภาคเนี่ยการเรียกจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้เด็กๆถามคุณผู้ปกครองนะคะ สมมติภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสานอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้มานำเสนอให้คุณครูทราบด้วยว่าในแต่ละภาคในภูมิภาคของเด็กๆในถิ่นกำเนิดเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ อย่าลืมมานำเสนอ แล้วให้เด็กๆนับภาพนี้ด้วยนะคะว่า ภาพที่คุณครูอ้อยนำมาให้ดูเนี่ยเครื่องจักสานเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวต่อไปคุณครูอ้อยจะมีกิจกรรมมาถามให้ชวนคิดอีกหนึ่งกิจกรรมไปดูกันเลยค่ะ ในภาพนี้นะคะจะมีเครื่องจักสาน อ่าให้เด็กๆดูจากภาพคุณครูอ้อยนำภาพมาให้เนี่ยมีกี่ภาพนะนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดภาพนะคะ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพไหนเนี่ยไม่เข้าพวกบ้างอ่าให้เด็กๆดูว่าภาพใดไม่เข้าพวกนะคะ แล้วก็เพราะอะไรที่ไม่เข้าพวกนะคะ เด็กๆอ่าดูสิคะอ่าให้เวลา อ่าจากภาพนี้นะคะ ที่เด็กๆดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ภาพที่ไม่เข้าพวกคือเครื่องจักสานนะคะ ที่ทำ มีอยู่กี่ภาพเด็กๆอ่าสองภาพใช่ไหมคะ ก็คือภาพเครื่องจักสานนะคะ ที่ทำจากพลาสติกนะคะ ไม่ใช่วัสดุจากธรรมชาตินะคะ สิ่งของพวกนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติก ซึ่งย่อยสลายได้ยากนะคะ แต่ถ้าเราเลือกใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติเนี่ย ก็จะสามารถย่อยสลายได้นะคะ เพื่อลดภาวะโลกร้อนโลกร้อนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ พบกันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคระบาด สุขภาพให้ปลอดภัยจากโรคระบาดทั้งปวงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ